ที่อยู่คอนโดนะครับ แล้วก็อยากได้ตู้เย็นนะครับที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ เป็นของ TCL นะครับ ดีตรงไหนใช่ไหมครับ มันเป็นตัว สอง ประตูนะครับ อย่างน้อยๆเพื่อนๆ ใครอยู่คอนโดนะ หรือว่าอยู่บ้านนะครับ หรือว่าอยู่หอเนี่ย ให้ซื้อเป็น สอง ประตูแบบนี้จะดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นประตูเดียวเนี่ย มันเสียเวลาตรงที่เราต้องละลายน้ำแข็งนะครับ แล้วเวลาแช่ไอติมเนี่ยมันไม่แข็งนะครับ ขัดใจผมมาก แล้วผมมาได้ตัวนี้ผมชอบมากเลยทุกคน ราคามันแบบห้าแบงค์เทานะครับ แล้วก็มีทอนด้วยนะครับ ช่วงโปรก็จะลดไปอีกนะครับ อ่ะ เปิดให้ดูครับ เนี่ยชั้นบนมันก็จุ๋มจิ๋มเลยนะ นะครับ มันเป็นแค่สี่คิวนะครับ เอาไว้แช่น้ำนะครับ แช่น้ำแช่ของกินนิดๆหน่อยๆ โอเคสำหรับอยู่หออยู่คอนโดนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็ไม่มีให้แช่นะ แช่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยก็โอเคนะ แช่น้ำนะครับ ได้อยู่นะครับ ขวดใหญ่ก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขวดเล็กนะครับ ได้ผักนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามสไตล์คนที่อยู่คอนโดเนาะ อยู่หอ อยู่นะครับ ประมาณเนี้ยใช้ได้เลยนะครับ ผมชอบมากทุกคน เดี๋ยวใส่ตะกร้าไว้ให้นะครับ แล้วก็ขนส่งค่อนข้างดี เป็นประหยัดไฟเบอร์ห้าหนึ่งดาวด้วยนะครับ เออ คุ้ม บอกเลยคุ้ม TCL ตัวนี้โคตรคุ้มอะ ถูกสุดในในตลาดนะครับ ไม่สูงด้วย เล็กๆนะครับ ประมาณ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบอะ โดยประมาณนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ โอเค ใส่ตะกร้าไว้ให้ครับ